สวัสดีครับเพื่อนๆนักเทรด Forex มือใหม่ทุกท่านครับวันนี้มาดูระบบเทรดกันอีกระบบหนึ่งนะครับก็จะมี indicator อยู่ 2 ตัวนะครับอันที่เยอะๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหม เส้นพวกนี้เนี่ย เป็นเส้น moving average ปกตินะครับแต่มีหลายค่าเท่านั้นเอง ส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นตัว ADX นะครับADX ซึ่ง indicator 2 ตัวนี้ทั้ง moving average แล้วก็ ADX เนี่ยเป็นตัวพื้นฐานอยู่ในระบบอยู่แล้วนะครับ ไปดูกันนะครับว่าระบบนี้เนี่ย จะประกอบระบบอย่างไรบ้าง ขออภัยนิดนึงนะครับทีนี้ ตัวนี้เนี่ยขอเป็น คู่เงิน เป็นคู่ GBP USD แล้วกันนะครับ คู่ GBP USD เนี่ยก็เป็นคู่ที่ พูดง่ายๆคนเทรดกันเยอะและแต่ช่วงนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตลาดมันผันผวนมาก นะครับตลาดการเงินโลกผันผวนเพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์สงครามโน่นนี่อะไรบางเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ พอได้กราฟแล้วก็เราก็มาตัดแต่งกราฟ ปรับแต่งกราฟแป๊บหนึ่งนะครับ ทีนี้ พอเราปรับแต่งกราฟแล้วผมจะลง indicator แล้วนะครับอันนี้ time frame 1ชั่วโมงเนาะ ตัวนี้ MT5 นะครับที่ผม ทำให้ดูเนี่ยจริงๆตัวนี้เนี่ยใช้ MT4 ก็ได้นะครับ ไป MT4 ก็ได้ไปตั้งค่าเลยเพราะมันเป็น moving average พื้นฐาน MT5 MT4 ก็ได้แต่ตัวที่ผมทดสอบเป็น MT5 นะครับ ไปดู moving average นะครับ ตรง indicator ก่อนนะครับ navigator ตัวแรกนะครับ moving average ธรรมดาเนาะ เดี๋ยวมันคลิกเลย 3 method เป็น exponential apply to close ค่าที่ใช้เนี่ยผมจะเป็นค่าสีแดงนะครับสีขออภัยนะครับ3แล้วก็5 5เนี่ยค่าเดียวกันเลยเปลี่ยนแต่ค่าสี method เนี่ยเป็น exponential apply to เป็น close สีแดงเปลี่ยนแต่ period เป็น5นะครับ3 5แล้วก็8ต่อมา10ต่อมา12ต่อมา15มันจะมีอยู่3 5 8 10 12 15นะครับ อันนี้เป็น indicator เส้นสีแดงเนาะทีนี้ ผมจะปรับให้มันดูง่ายขึ้นนะครับเส้นแรกเนี่ยเส้น3เนี่ย ผมขอปรับให้เป็นสีขาวแล้วกันนะครับ สีขาวเนาะ เส้นสุดท้ายเส้น15เนี่ยผมจะให้มันเป็นสี เหลืองแล้วกัน โอเคเนาะมันจะดูง่ายขึ้น จะรู้ว่าเส้นแรกกับเส้นสุดท้ายเนี่ยมันเส้นไหน ต่อมานะครับ moving average เหมือนเดิมแต่จะเริ่มจากค่า period เป็น30นะครับ ค่าอย่างอื่นเหมือนเดิมเนาะแต่ตั้งเป็นสี สีอะไรนะ สีชมพู Deep Pink เนาะนะครับเส้นแรก 30 แล้วก็ต่อไปก็คือ 35ต่อมาก็คือ 40 ต่อมาก็คือ 45 นะครับ ต่อมาก็คือ 50 ต่อมาก็คือ 60 60เนี่ยผมขอเปลี่ยนเป็นเส้น สีฟ้าแล้วกันเนาะสีฟ้าเส้นใหญ่ๆหน่อย โอเคเนาะนะครับเราก็ได้แล้วนะครับทีนี้ ได้แล้วทั้งเส้นด้านบนนะครับเส้นด้านบนที่มีค่าน้อยๆ จาก 3 ถึง 15 ส่วนที่ด้านล่างเส้นพวกนี้ มีค่า จาก 30 ถึง 60 นะครับ ไม่งงเนาะ ตัวต่อมาก็คือตัวไหนครับ ADX ตัวนี้เลย ADX ปกติแต่ตั้งค่า period เป็น 9 นะครับเป็น 9 แล้วกดโอเคได้แล้ว นี่นะครับระบบเทรดแบบนี้ ทีนี้ถามว่า เอาเทรดยังไงก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้มันต้องเทรดตาม Trend ถ้า sideway ให้งดเทรดนะครับ เทรดตาม Trend ยังไงเพื่อนๆดูนะ ผมจะบอกเอาง่ายๆเนาะ เอาตรงไหนล่ะแป๊บหนึ่งเห็น buy นะครับเห็น buy เนาะตรงนี้แล้วกัน จากตรงนี้มาหาตรงเนี้ย เพื่อนๆคงดูออกนะครับมันดูไม่ยากนะครับ เวลาเราหาจุดเข้า เราก็หาตรงไหนครับ เนี่ยดูตรงนี้นะ สังเกตดูเพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้นะครับ ให้เส้นที่มีขนาดเล็กตรงนี้ นะครับ ให้มันเรียงกัน จาก 3 ถึง 15แล้วเส้นพวกนี้เนี่ย3ถึง15ให้มันอยู่ด้านบนอยู่เหนือ เส้นด้านล่างนี้ก็คือค่าอะไรครับ 30 ถึง 60รูปแบบเนี้ย ตัวนี้อยู่เหนือ ตัวนี้อยู่ล่าง แต่ให้มันตัดกันก่อนเห็นไหมครับ นะ โอเคเนาะ สรุป เส้นที่มีขนาดเล็ก อยู่ด้านบน เส้นที่มีขนาดใหญ่อยู่ด้านล่างแล้วก็ให้มันตัดกันก่อนนะครับ ทีนี้พอมันตัดกันจุดไหนครับตัดกันทุกเส้นเลยนะ จุดนี้ เห็นไหมครับ เพราะนั้นการพิจารณาเข้าเนี่ยเราหาแท่งเทียน ปิดอยู่เหนือ ทุกเส้นเลย ก็คือแท่งนี้ หรือจะแท่งนี้ก็ได้นะครับแต่ผมว่าแท่งนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกว่าเห็นไหมครับ เพราะมันตัดกันมาประมาณแท่งนี้ แล้วก็แท่งนี้น่าจะเหมาะกว่าเพราะอะไรเพราะมันไต่ลำดับขึ้นมา เห็นไหมครับมันอยู่เหนือเพื่อนเลยตรงนี้นะครับ เพราะนั้นผมขอเลือกตัวนี้เป็นตัว setup แล้วกัน ครับด้านบนแล้วมาดูด้านล่างด้านล่างเนี่ย เราจะเทรด buy นะครับเราจะเทรด buy นะด้านล่างเนี่ย ตัว ADX เส้นสีเขียว จะต้องอยู่เหนือเลเวล 20 แล้วก็เส้น ADX สีฟ้า จะต้องอยู่เหนือเลเวล 20 เช่นเดียวกันเพราะนั้น ตัวนี้ได้ทั้ง2แบบได้ทั้ง2เส้นนะครับเพราะนั้น ADX ก็โอเค เพราะนั้นตัวนี้เป็นตัว Setup Stop Loss ตรงไหนครับ Stop Loss ก็คือ low ล่าสุดนะครับปกติมันจะมาอย่างนี้ เห็นไหมฮะ low ล่าสุดก็จะประมาณอยู่ตรงนี้ เป็น SL นะครับไปออกตรงไหนทีนี้ วิธีการออกก็ไม่ยากนะครับเพื่อนๆดูนะ ตัวนี้เข้าตรงไหนครับเข้าตรงนี้เนาะ ออกตรงไหนครับออกตรงนี้ ออกตรงเส้นด้านบนสีขาวเนี่ยมันสลับมาอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับก็คือประมาณแท่งนี้เห็นไหมฮะก็คือประมาณโซนเนี้ย มันสลับมาอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวซูมเข้านิดหนึ่ง นะครับซูมเข้า เพื่อนๆเห็นไหม ไอ้ตัวเนี้ย ที่ผมว่าเนี่ยไอ้เส้นสีขาวตรงเนี้ยนะครับเนี่ย เส้นสีขาวตรงนี้เนี่ย ปกติมันอยู่ด้านบนใช่ไหมครับ มันมาอยู่ด้านล่างเห็นไหมฮะก็ออกตรงนี้เป็นตัว exit ทำกำไรนะครับ อันนี้ไม่ยากเนาะ เพราะว่าระบบนี้มันเทรดตามเทรนมันไม่ยากขอวัดกำไรหน่อยนะครับ ถ้าวัดกำไรเนี่ยถ้าเราเข้าจากนี่เนาะจากนี้ มาออกตรงนี้ ก็ได้ประมาณ 2,374 จุดอันนี้คู่เงิน GBP USD ทีนี้เรามาดูการเทรด sell นิดหนึ่งนะครับสำหรับการเทรด sell นะก็คง ไม่ยากเนาะเดี๋ยวขอหาดูนิดหนึ่งนะครับ สำหรับการเทรด sell ดูตรงนี้นะครับ สำหรับการเทรด sell เนี่ย ต้องหาเส้นที่มีค่ามากอยู่ด้านบน นะครับ เส้นที่มีค่าน้อยกลุ่มพวกนี้อยู่ด้านล่าง แล้วก็ให้มันตัดกันก่อนก็คือตัดกันตรงนี้นะครับ เพราะนั้น เราหาจุดตัดได้แล้วนะครับคือจุดไหนครับคือจุดนี้ เราเห็นยังไม่ชัดถ้ามาแท่งนี้เราจะเห็นชัดเลยนะครับเพราะนั้น ถ้ามันจะชัดเจนเนี่ย ผมขอเลือกแท่งนี้ เป็นแท่ง setup นะครับแล้วก็ ถ้าจะเข้าตรงนี้แล้วก็ SL เนี่ยอยู่ด้านบน นะครับส่วนด้านล่างมาดูด้านล่างด้านล่างเนี่ย เส้นสีแดง เหนือกว่าเลเวล20 แต่ว่าเส้น ADX เนี่ยกำลังยังไม่มีนะครับกำลังยังมีมากนักแต่ก็สามารถเข้าได้เพราะว่ามันตัดลงมาแล้วนะครับ กำลังจะมีเนี่ยก็ถึงประมาณช่วงเนี้ยนะครับแต่ว่าเราคงไม่รอเนาะ เราได้ด้านบนเนี่ยด้านบนส่วนใหญ่มันจะ ถึงมันจะสะบัดแต่มันก็ไม่ เขาเรียกว่าอะไรไม่ขึ้นไปเกินที่ limit เรากำหนดนะครับเพราะนั้น SL ตรงนี้ SL แล้วก็เข้าตรงนี้ต่อนะครับออกตรงไหนทีนี้นะครับ เวลาออกก็ตามผมบอกเนี่ยก็คือเส้นสีขาวกับเส้นสีแดงเนี่ยมันสลับข้างกันเห็นไหมครับตรงนี้ เนี่ย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือตรง exit ถ้ามันดูด้านล่างเนี่ย ADX มันออกบอกออกตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับ นี่คือการเข้า sell ก็คือเข้าตรงนี้ SL ตรงนี้ออกบริเวณเส้นสีขาวมันสลับขึ้นด้านบนตรงนี้นั่นเองนะครับ ถ้ามาวัดจุดกันนะครับเข้าตรงนี้มาออกตรงนี้ก็จะประมาณ 946 จุด อันนี้ผมว่าเทรดไม่ยากเนาะอันนี้เข้า buy เหมือนกันเพื่อนๆเห็นไหม เข้า buy หาจุดตัดเห็นไหมครับจุดตัดตรงนี้นะครับ แล้วก็ออกก็ประมาณช่วงนี้ นะครับช่วงนี้ ก็ได้หลายจุดอยู่พอสมควร ส่วนการ sell เนี่ย buy อย่างนี้ก็ได้นะครับเห็นไหม พอมันตัดกันปุ๊บแล้วก็ไปออกประมาณช่วงนี้ก็ได้เหมือนกัน ผมว่าระบบนี้เทรดง่ายเนาะ สำหรับมือใหม่นี่ง่ายนี่แหละผมว่าลองนำปรับไปใช้ดูนะ ผมเห็นอันนี้ผมนำมาจากเว็บอะไรนะผมก็จำไม่ได้ผม เห็นเขาใช้ผมว่ามันใช้ดีก็เลยนำมาบอกต่อกับเพื่อนๆนะครับว่า ลองนำไปปรับใช้ดูผมว่าใช้ได้เลยแหละตัวนี้นะครับ ใช้ได้แล้วก็น่าจะใช้ดีด้วยมันเป็นเทรนด์สวยเลยแหละเห็นไหมฮะ ถ้ามันเป็น sideway มัน คืออย่างเงี้ยเพื่อนๆเห็นไหม อยู่ตรงนี้นะ ดูตรงนี้นะครับ แบบกินยาวๆเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยไอ้ค่าอย่างเงี้ย ก็มาเข้า sell ตรงนี้ใช่ไหมครับมันก็ลากยาวมาถึงตรงนี้เลยกว่ามันจะออก ถ้าเข้า buy ตรงนี้มันก็ลากยาวมาถึงตรงนี้ก็ได้ นะครับถ้าเข้า buy ตรงนี้ลากยาวมาถึงตรงนี้เนี่ย ได้เยอะเลยนะครับถ้าเข้า buy ตรงนี้ลากยาวมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ได้เยอะเหมือนกัน ผมว่าระบบนี้ใช้ได้เลยนะครับใช้ได้ดีมาก สมมติว่าถ้าจะ sell ใช่ไหมครับเนี่ย sell ตรงนี้ sell ตรงนี้ ยาวมาเลยเส้นสีฟ้ามาอยู่ด้านล่างก็ออกตรงนี้เห็นไหมฮะ ถ้าจะ buy ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันเนี่ยเห็นไหมฮะ ผมว่า ถ้าเรารอจังหวะดีๆเนี่ยระบบนี้ไม่ต้องไปหาระบบอื่นใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆยังไงลองนำไปปรับใช้ดูเนาะนะครับวันนี้ก็ดึกแล้ว ขอราตรีสวัสดิ์ขอให้มีความสุขทุกท่านมีเงินมีทองร่ำรวยทุกท่านนะครับสวัสดีครับ